ครับพี่น้อง
มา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 พี่น้องเสียหายเบิ่งเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยพี่น้องเด้อ เออถูก
ว่าเป็นปานปลาไหลบ่แม่นแท่งถือวานปลาไหล
แท่งถือวันปลาไหลพี่น้อง
เอ๊ะมันยังละพ่อ
บัดแท่งบัดไปบายเบิ่งแม่นปลาคอน้อย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มันเข้าไป
เฮ้ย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 
เอ๊ะ
เฮ้ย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 
เนี่ย
พ่อพ่อ พ่อปอม
ครับผม
ฟาดขึ้นมาพ่อ
พี่น้อง
พี่น้องพ่อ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  พ่อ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 มันเขาดึกขึ้นมาพ่อดึกขึ้นมาเลยดึกขึ้นมาเลย โอ้ยพี่น้อง
เอาเข้าไปเด้อครับบัดนี้
เออนี่พี่น้องบู๊เครื่องใบดูดิ มีสิทธิ์ออก
พุ่นน่ะ
สีคืองามแต่พี่เว้ย
เอาเด้อครับบัดนี้
พอแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อ่า
ลาเอ้ย แม่นหลายคนกินอิ่มแล้วแมงวันขี่ใส่ อ้ายเป็นคนสุดท้าย แนวใดบ่ดี อ้ายนี่ล่ะที่เอาไม้เกียด
เคลียร์อย่างละพ่อ
เกียดแมงวัน
บู๊ย
อ้ายนี่ล่ะจะเป็นคนหลังด้วย
บื้อ
แม่นไทยบ้านซา ว่าเจ้าไปให้เขากอด
ยอด
อ้ายสิหูหน้าตาบอด ทำท่าว่าบ่จักหยัง กลั้นความรู้สึก แม้ว่าน้ำตาต้องพัง ทั้งที่อยากห้องดังดัง ออกไปสวนความเป็น จริง ได้ยินจนเวียน คำว่าเขายองจนแหลก ให้เขาสีกตอนป่าแดก ป่าเข่งเราบ่ยอดยิง เขาคนนั้นคือสิดีจนเจ้าถูกเชียง ทั้งที่ไอ้นี่ฮักจริง ก็ยังรับได้สุขอย่าง
แต่แดแดแด
กะสังกะสัง
เอา เอา
ตะกี้อยู่
พ่อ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 
ใช่ครับ
มวนบ่มวนกับพุ่นแล้ว
มาอีกแล้วเปลี่ยนฝูงเลยบาท้นี่
ว่าอีกแล ว
แอมพอ
ขนาดงัวยังมาฟังพี่น้อง
จำตำหุ้งบ่ได้หรอก
บ่ได้เด้
นอกจากจำปนจำ
นี่พี่น้อง ต้องครับผม พ่อปอมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับพี่สุใจครับผมสวัสดีครับ
ครับ
บ่มือเศร้านี่พากันไปได้ป่าคอใหญ่
พูนแล้ว
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วต้มเลยครับ
พ่อสิต้มสู้กินบ่มื้อนี้
เมียนครับ
ผักแล้วป่าหน้าเนาะ
โอ้ตายตายตาย ต้มใส่หมดแดงโอ้ตายตาย ต้มก็บ่จับก็บ่ได้มันสิได้ต้มบ่เลย นี่
มันใหญ่หลาย
มันก็บ่ใหญ่ปานใดหรอกครับเพราะต้มดีๆนี่ล่ะ
ก็ดีแซ่บ
ปอโถ พ่อไปได้มาแต่ใส่
พี่น้อง
ไปแท่งปลาไหลวานปลาไหลว่ามันงูต่อกันทั้งตกทั้งตื่น มันคือเสียงดังยังตีดังขั้วห้วย แต่ก็ปลาไหลถือถือดังถือแหลมนี่มันบ่ดังเสียงจังสี่นะจกไปก็ทั้งตื่นแล้วเนาะ
พี่ พี่น้องก็จังได้ไปเบิ่งในคลิปก่อนหน้านี้เด้อ
ครับเอา
บัดนี้ก็สิให้
เนี่ยต้มห่อ
เบิ่งไง ก็สิให้แม่ท้องเบิ่งในคลิปต้มยังออกหลอกอยู่พี่น้องให้แม่ท้องคั่วกันเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิ คือว่าล่ะพี่น้องภาพบ่ดีแน่
โอ้ยพ่อ
ไหน
หิวข้าวไหม
หิวอยู่บ่ฮะ
เดียดยังพ่อ
แต่ผู้ไปหาก็หิวกัน
ให้เปิดไว้กันนะพี่
หูจดสั่นเลยเนี่ยนะ เว้ย
ไว้ ก็ได้การเลยล่ะครับ
ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่นี่
จัดไหมพ่อจัดไหม
วันนี้เขาสิต้มปลาได้ครับ
ครับผม
ต้มปลาขอนแต่ว่าเบิ่งแล้ว
ต้มเป็นโตเลยเห็นว่านี่พ่อ
ต้มเป็นโตเลยครับ
บ่เป็นปลาคอน
ครับปลาคอ
ปลาคอใหญ่เอาไปใส่ตื้มกัน
ครับ
โห
<coughs> เอาเข้าไปเด้อครับบัดนี้ จะดินเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
งาแล้วตัว
โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อปลา
ว่าแล้ ว
เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องมันก็โอ้อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
ว่ามันตายแล้วก็บ่ตาย
เฮ้ย
มันบ่ตายเนาะ เอากะว่าละเอากะว่าละพ่อเนาะ
บ่ได้มีดแทงคอคือจังงัวเนาะมันก็จังซี่ละ
โอ้ขอโทษขออภัย
ไป
ขอโทษ
พี่น้องผู้
บ่บ่เป็นหยังหรอกครับ
ขอไป
ผู้บ่สวยงามเอาปิดปิด
โอ้ย
หางออกหางออก
ปิดฟ้าไว้ปิดฟ้าไว้เอาลงเอาลงไปพี่ ชุดนี้ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้อง รถเข็นซื้อไปพี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วสิสิสร้างไว้แล้วล่ะ
สั่งไป สั่งเนาะ เออสั่งไว้สั่งไว้พี่
จังได้ก็จะลืมไปอุดหนุนกันเด้อครับ
ครับ
เห็นอยู่ปากซอยก็ทักกันนะ
ครับผม
ก็สิพ่อปลอมกันไปร้องเพลงน้ำก้นแล้วบัดนี้
กะสร้างกะสร้าง
ฟังแล้ว
เพียงกะสร้างพี่น้องว่าเพียงกะสร้างพี่น้อง
เออแต่ว่า พี่น้องก็ขอ ขอให้พ่อปอมร้องเพลงให้ฟังหลายรอบอยู่เด้เนาะ
เอาพ่อมานั่งกัน
เอาบ่ห้องไหม
ช่วงนี้เงียบดีว่ะ
เอามานั่งกันนะพ่อมานั่งกันนะ
เอาจังหน่อยตัว
จัดเลยนะพ่อ ตามคำขอแล้วเฮาบัดนี้
ครับผมเพราะว่า ก็ร้องผิดร้องถึงแน่ธรรมดาเด้อผมบ่ได้เป็นนักร้องอีหลี
ว้ายบ่ว่ากันแล้วเพิ่นฟัง
เอาตั้งแต่ลาเอ้ย
เออ
อืม
เอาลาเลยสิ
เอาลาเลย
เอาเอาเด้อพี่น้องพี่น้องขอกะ ให้ครับผมแต่ว่าผมสิได้เบิดบ่เบิดก็บ่ฮู้คือกันว่าบ่ได้ร้องโดนแล้วครับผม <coughs> มันต้อง
คือมาดหาอย่างรอบพี่วุฒิ
เทียบเสียงกันครับผม
โอ้ย เดี๋ยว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 นะ
เทียบเสียง กันเฮาบ่เทียบเสียงนี่มันสิ
โอ
พูน้
แล้วนี่บ่แม่นเหล่าเด้อพี่น้องเด้อน้ำยาน้ำยาพี่น้องสมุนไพร
ยาน้ำยา
ผมมัก
สมุนไพรเฮาดองไว้
ผมมักสูตรได้พรศักดิ์เป็นซี่แหละครับ
ครับพ่อเอาเอาเอา เอาเอาก่อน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 ขึ้น
อืม อืม
ก่อนขึ้น
น้ำยาเด้อพี่น้องบ่แม่นเหล่าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นดองไว้ครับเพิ่นดองไว้
สะใจสะใจ
บ่ได้ส้มไว้บ่เนาะลุกขึ้นร้องเพลง
เอา
เอาเด้อครับบัดนี้
ตามคำขอแล้วเนาะว่าแต่นี้เนาะ
อ่า
ลาเอ้ย แม่นหลายคนกินอิ่มแล้วแมงวันขี่ใส่ อ้ายเป็นคนสุดท้าย แนวใดบ่ดี อ้ายนี่ล่ะสิเอาไม้เขี่ยถิ่ม
เคลียร์หยังล่ะพ่อ
เขี่ยแมงวัน
บู๊
<laughs>
ย
อ้ายนี่ล่ะสิเป็นคนล้างถ้วย
บื้ย
แม่นไทบ้านซา ว่าเจ้าไปให้เขากอด
สุดยอด
อ้ายสิหูหน้าตาบอด ทำท่าว่าบ่จักหยัง
เทเดเดเด
กลั้นความรู้สึก แม้ว่าน้ำตาต้องพัง ทั้งที่อยากห้องดังดัง ออกไปสวนความเป็น จริง ได้ยินจนวิน คำว่าเขายองจนแหลก ให้เขาสีกตอนป่าแดก ป่าเชงเราบ่ยอดยิง
เทเดเดเด
ให้เขาคนนั้นคือสิดีจนเจ้าถูกเคียง ทั้งที่ไอ้นี่ฮักจริงก็ยังรับได้สุขอย่าง
เท เดเดเด
ก็สร้างก็สร้าง
เอาเอาเอา
ทุกอย่างอายบ่ติดใจ คิดว่าให้ทานเขาไป บ่เป็นหยังดอกเอวบาง
เท เดเดเด
อายคนโง่เขา ยอมรับเด่นเขาดอกนาง สิยอมเล่มกลาง ล้างถ้วยที่เขากินแล
เท้
ว
เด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 
ยังหากคือเก่า ถึงเจ้าที่ถือเขากอด อายสิหูหน้าตาบอด ทำท่าว่าบ่จักหยัง โอ้พอละครับผมก็ไปบ่ไหวแล้วครับผม
โอ
เอาต้บมือสดๆพี่น้องโอ้
ครับผม
เนี่ยครับตามคำขอพ่อปอมจัดแล้วครับ
ตามคำขอพี่น้อง
จัดแล้ว
ก็คือ เอาออกมาหาอยู่หากินเรามาร้องเพลงมันมันเมีย ครับ
พี่น้องน้ำยาเขา
อืม
ติดลูกสูบแล้วลูกสูบติดแต่แล้ว
ครับ อืม
จักแล้วแนวพี่น้องเพิ่นอยากฟังพ่อเนาะเพิ่นว่าให้พ่อร้องเพลงให้เพิ่นฟังแหน่ว่าซั่น
น้ำยาเขาไปอ่ะ เอาจะให้แล้วนะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ โอ้ผิวตำบัก
โอเคตามนี้แหละครับ
หงใส่พริกดิบ อ๋อมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อมานี่
แล้วจัดแล้วโอ้ยจะมันมีความสุขหลาย
กลางทุ่งกลางท่ากับบางเที่ยก็สิย้อนแสงบ่ย้อนแสงแน่มืดเนาะพี่น้องเนาะ
งัวก็มาฟังน้ำก็เป็นเด้อบ่ได้
ม่วนม่วนม่วน
ครับ ให้ความสุขถึง สัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับผม
ครับผมให้ความสุข เอฟ ซี ว่าพ่อยังให้ความสุขงัวอีกต่างหาก
พู้นน่ะเพิ่นม่วนนำเพิ่นหยัง
ตะกี้อยู่ไกลๆ
พ่อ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 
ใช่ครับ
มวนบ่มวนกับพุ่นแล้ว
มาอีกแล้วเปลี่ยนฝูงเลยบาท้นี่
ว่าอีกแล ว
พอพอพอบ่ทันร้องเด้อบาทนี่หยุด
เอา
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 มาใกล้ๆนี่เด้อมึงรู้บ่ว่าเนี่ยโตกินงัวเด้อเนี่ย
ครับ
คนเดียวกันเบิดเลย
นี่งัวแม่เฒ่าผมแม่ งัวแม่เฒ่าผมแม่คือคักเถอะวะ
เพิ่นได้ยินว่าร้องเพลงมันก็สิมาฟังนำกันตัวเนาะ
เนาะเนาะ
ตะกี้อยู่ไสคือบ่มาบัดพอร้องเพลงคือมาเต็มเลยบาดนี่
ง่วงงามพอ
ขนาดงัวยังมาฟังพี่น้อง
ยังสิวางเลยเนาะ
อีหลีเด้ โอ้มันพากันยางมาเลยอ่ะ
ครับมาเป็นฝูงเลยไหม
งัวแม่เฒ่าผมงัวแม่เฒ่าผม
ตะกี้อยู่ไกลๆบ่เดียวเห็นเนาะเพิ่นมาอ้าย
โอ้ยเฮ้ย
บักลางัวเฮาลูก
ง่วงไม่เท่าไอ้ต้นเด้ออย่าไปยุ่งเด้อลังเอ้ย
งัวแม่เฒ่าผมเอออย่าอย่าเด้อไอ้หลังเด้อ
เนี่ย
นี่ครับ
ผมก็สิบ่ได้ ซื้อขี้ดินปลูกหญ้าดิบัดนี้
งามคือลูกสาวนี่ง่วงก็ได้
ผมศึกษาแล้วผมงามผมงาม
งามตัว สมพ่อเพิ่นเลี้ยงแตัวง่วงงามล่ะ
ครับผม
พูด ทิ้ง
วู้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 ถอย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 ก่อนถอยก่อนวู้
โอ้ยเต็กน้ำยากันเหมือนสักนายที่ไอ้นี่ก็ได้
ถอยถอยนำยากันนำยากันถอยก่อนถอยก่อนไป
โอ้ยยังสิได้ให้ความสุขหมดง่วเนาะ
ห้วยพ่อ
อยู่ไกลปานใดก็มาแปลกอยู่เด้
อ้าปากใส่มันมึงดูมันบ่ย่านเลยตัวนี้นะกินจักว่าจักโตแล้วนี่นะ
โอ้ย มาฟังเพลงเสยหมดแล้วเนาะ
เออบ่รู้บ่นี่นะ มัน อ้าปากรัดมึงตายหมดเด้อเนี่ย
สงสัยเพิ่นสิม่วนคือกันกับเฮา
เอาเลยเนาะครับส้มตำเฮาบัดนี้
เอาเลยครับ
ตำ แซ่บๆเนาะครับ
เนี่ย
อย่างว่าเหลียบครับ
เนี่ยยั่ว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 
อ่านี่ล่ะ
บักหงใส่เลยพี่น้องบัด
พูดนะ
สีคืองามแต่พี่เว้ย
พริกแห้งพริกสดมะกอกเจเลน
เดี๋ยวก็ว่าเป็นเลยได้กินแตงถา
เอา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 
ได้กินว่าปีหน้าวะดิ
ยังว่า
อืมเขาสิไปออกรถฝันที่เป็นจริงอยู่เนาะ
เออ
นี่ติดโลโก้ถิ่นฐานบ้านเกิดบักเทิงหลังคาใหญ่ๆพุ่นน่ะ
กะสร้างกะสร้างล่วงไปน้ำทาง
เออบัดนี้พ่อปอมก็ถือไม้ไปนำบัดนี้
เออ
เอฟ ซี มาซื้อเนี่ยร้องเพลงให้ฟังก่อน
ครับ
ฟังอ่ะฟัง
อืม
ให้มีความสุขไปเลย
อืมเอา
ปักกวากเลยพี่ใส่ไป
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่บัสสุแน่แล้วนะพี่เนาะ
ผมซิมบ่ซิมบ่
ครับ
ซิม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 
ผมผู้ใดอึดอัด
พอบอมพอบอมซิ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 ม
ครับ โอ้ย
เออพุ่นน่ะ
บ่กล้าเสียมหรอกลมพัดปากแตกครับผม
เอาเอาซิมมึงนะเห็นว่ากันเลย
ซิมซิมเป็นซิมเป็น
เดี๋ยวซ่อนไหมหรอครับ
ซิมสวัสด
พุ่นน่ะ บ่กล้าดึกทิมดอกโคกสากมันมีประโยชน์
ครับ โอ้ย ตำจนดากรู้ยังบ่ถิ่มอยู่ยาไปอยู่หั่นน่ะ
หอมครับพ่อหอม ห่วยเลย
บ่หอมหูอยู่บ่ได้ใส่กระเทียมเนาะ
อืม เป็นไงพ่อ
ยกโป้แล้วพ่อ
บ่ต้องพากเลยเนาะ
อ๋อพี่น้องตำหงกันแล้วแล้วหาอยู่หากินครับผม
แม่นบ่พ่อ
แม่นครับพ่อพ่อครับพ่อพ่อพ่อ
ใส่ตอนไหน
เอาเนาะอยู่แนวกินเนาะกันแล้วเราพี่วุฒิ
แล้วแล้วครับบัดตาเนี่ย
มา บัดนี้พี่วุฒิเสียวเนาะอยู่แนวกินสู้กินได้พี่น้องเด้อ
หิวก็หิว สั่นก็สั่นแล้ว
โอ้ยแมงวันจะเป็นจังไดดอก
จังซี่เลยแม่นบ่
บ่ต้องไปไล่แล้วครับแมงวัน
เทซ้ำเลยแม่นบ่ครับ
ครับผม
จัดเลยแม่นบ่ ป่าธรรมชาติป่าหน้าพี่น้อง โอ้ย
มื้อนี้เฮาได้ซื้อหยังแหน่ฮะ ซื้อแต่น้ำยาดิเนาะ
อย่าพ่อปอมตัว
หุ้ยพี่วุฒิยังต่ำสมเฮาอยู่ดิ
เอ้าโอ้ยจำสมกันแล้วพอดีเนาะ
ถวยกวมถวยกวม
บักโม่กระแดงจึงครึงอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่กินข้าวบ้าน
เนี่ยครับจำสม
กินข้าวหน้ากินข้าวทงไหม
เห็นว่าแดงใจไว
เนี่ยครับ
นี่ถือใจบอกหัวหล่อน พ่ออย่ามาพ่อ
ครับ
ยับเข้าไปหากันบัดนี้ต่อเสกันพี่น้อง
คักคักคักพี่น้อง
เอ้ยเบิ่งแหน่
แนวเป็นได้กินมาตัวนี้ เบิ้ง
เป็นตาเสียบักแท้
นี่หอดบักโม่
สดน้ำพุทธวางไหนก็ได้
โอ้เด้อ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 น้ำยาเฮาไหม
โอ้ น้ำยาใส่เยอะ
เอ้ายังเหลืออีกตัวพ่อ
พ่อพ่อปอมเราดองไว้พี่น้อง
โอ้
น้ำยาสมุนไพรพี่น้อง
นี่แหละครับ
เดี๋ยว
คนผู้ใด
หอมบ่พี่
โอ้หอมหอมหอม
ผู้ใดกินข้าวกินน้ำบ่แซ่บก็ใส่น้ำยาใส่กันเด้อครับ
หอมแห้ง
บ่แม่นเหล้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นน้ำยา
ถึงว่า
น้ำยาเด้อครับ
ถึงว่าพ่อปอมมัก เพิ่นที่กินบำรุงเพิ่นล่ะ
ครับ
ถ้าบ่กิน มันก็เป็นไงล่ะกินข้าวกินน้ำก็บ่ค่อยนัวปานใด
โอ
เป็น้ตาแม่งๆ
สำหรับ ครับสมสำหรับผู้กินได้เด้อครับ
อืม
ผู้กินบ่ได้ก็บ่บังคับกินนี่ครับบ่ต้องไปกินคันกินบ่ได้อะ
พ่อพ่อนามสกุลหยัง
อุทัยศรี
วันผู้ข้องแก้วไหม
กับกองแก้ว
<laughs>
อืมมาใส่กันโอ้
เออ
ว่ากันอีกแล้ว
เออ ไปว่าท่านเลยว่าตีวันนึงน่ะ
เออ
นี่ล่ะแนวไอ้ปากดำเดียวกินหมอท้าปากไว้ก็ย้อนแบบนี้ล่ะ
เออี่
น แต่ว่าผู้ถ่ายกินแล้วน้ำลายเหนียวอยู่โยดโยด
เออ
เออ
อยู่บ่เนี่ย
หากันอยู่ว่าตัวเนี่ย
เออ
บ่ <laughs> บ่คล้องรถมาได้ดอกเอ้า
อืม
เอ้ย
เสือร้ายเสือร้ายเบิ่งแต่เสือ
ฮะ ครับ
อยู่เอิกรถพี่น้องมันเสือคือมันแมวกันนะ
โอ้ยจักเป็นแนวใดดอกผู้ทักให้ก็ได้
เว้ย
โอ้
เบิ่งใกล้ๆกับเสียป่าหรือเปล่า
จังซี่ล่ะ เออ
มันเจ็บหลายก็เลยบ่ต้องใส่ร้ายปานใดดอกซั่นดอก
สิวางได้ล่ะพี่น้องเพราะว่า เอ้ย
ซ้ำนี่เก่าละซั่นดอกว่า
เพราะว่าหยังเพราะว่าพี่น้องเพราะว่าเมาเหล้าซัก
ครับ โอ้ สักก็บ่มันเอาเข็มน้อยสักเนาะดึกลงดึกลงก็เจ็บตัว
คักคักครับ
บื้อ
สดเอาละเด้อทุกอย่าง
แม่ท้องเพิ่นก็ จักกินอย่างแน่มาหยบมาเหยียบเนาะ อือ
หิวแห้งพ่อ
สดสามเทียโตดเลยวะ
ตูดเล่นบ่
อืม
คันเป็นผ้าแดงถือเบิดเลยสดสามเทีย <laughs>
นี่ครับตอนปลา
เด้อพี่น้อง
เอ้ย
โดดปลาเฮาก็บ่ได้ซื้อดอก
คักเนาะ
หาได้จังได้กินหาบ่ได้กับ ไปซื้อปลาทูมาป่น
แต่เสียบเมียน
อืม
เอ้ย ฟังเสียงเลยพี่น้อง
บัว
เบ้ย บู๊ย บู๊พี่วุฒิก็สมัครเนาะ
สมัครแล้วเห็นเสียงสดมาเลยเนาะ เฮ้ยมันสะใจ
เขาเอิ่นว่า
ตำบักหุ่งเลยพ่อ
คันมันเล่นฮอตนี่กินสองก็ฮอตได้ดินี่
อืม
ป๊าดพ่อตำบักหุ่งครับ เอาสิวางเลยเนาะแนวกินกะหลากหลายพี่น้องแต่ว่าบักโม่เจ้าว่าต้มปลาคอน้อยคอใหญ่
บ้านเฮาก็กินซี่ล่ะ
ห้องบักหุ่งเฮิมตัวนี้พี่ พี่วุฒิ
แม่น
อืม
ยังไงก็แซ่บครับ
ว่าบักคุ้งเฮือมก็ตำได้ติฮะ
ลองมึงกันนะพ่อแซ่บบ่
เห็นแต่เพิ่นตำบักคุ้งดิบเพิ่นจังไดตัวนี้
มันเป็นไงครับ เหมือนนึกว่ามันสิจำ
ทำคอไหม
บ่จำหรอกครับจำตำบักหุ่งบ่ได้ดอก
อืม บ่ได้เด้อ
นอกจากจำป่น
อืม
จำเจียวไปถือหีแมวห้องงาว
ว้าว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 ผิดตัวผิดตัวพี่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ขอโทษนะครับบ่เล่นซื่อนะครับ
พี่น้อง ขอโทษขอโทษ
มันคล้อง
แมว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 
โอ้แมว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 
ครับครับอืมมันมันคล้องจองกัน
ครับผม อือโถอือนี่พี่น้อง เออ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยพี่น้องเสียบครับ
คุณตำบักหุ่งก็สะใจต้มปลาก็โอ้
เพิ่งแล้วผมต้มปลาก็คือ
พี่อุ๊ดพี่อุ๊ดท่านนี่มีน้ำยาน้ำหมูเด้น้ำลูกน้ำเต่าน้ำพอน้ำแม่อยู่เอ้า
เอาไว้เถอะครับ
แม่นบ่
นี่น้ำยาพี่อุ๊ด
มันแม่นน้ำยาเนี่ย
น้ำซ่า
น้ำ
น้ำเก๊กฮวย
น้ำจักมวยตัวนี้
อืม
น้ำมณฑล
น้ำมุนทุน เป็นไงพี่
คืออยู่นะ
คือบ่ คืออหยัง
คือคือคือ
ซิมมันกันนะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นพ่อแม่น
ก็เป็นทรงนั้น
อืม บ่แม่นกินกวดเงียวเล็กน้อยเด้อ
เหี่ยวเล็กหน่อย
โอ้ตรวจหัวตรวจความ โอ้ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ว่าแม่นเขาไปเหี่ยวใส่ขวดไว้เอาไว้เที่ยงหน้าไว้ติ
เดี๋ยวพ่อปอมบ่ได้กินส้มตำมื้อนึงเนี่ย
เอ อ
เว้ย
สมัครได้สมตำมันก็แล้วกันดิ
โอ้ย
โอ้พี่น้องก็ขอโทษขออภัยเด้อมันมัน
เต็มปากเต็มคำอยู่เว้ย
มันก็เว้าอยู่นัวนัวหัวม่วนกัน
ได้ยินแต่เหี่ยวมื้อนึงเนี่ย
แล้วจะได้ไก่สดแจ๋วเลยครับนี่ครับปลานี่เขาเอื้นเขาเจ้าเอื้นว่าปลาขวัญเนาะ
พอ อืม
ปลาท้องมาหามันบ่ได้แต่ปลาขวัญบ่แม่นปลาขวัญ
ตัวน้อยนี่ปลาค่อนแต่ว่าตัวใหญ่นี่
ครับ ครับ
ปลาคุด
ปลาขุดถึกแหลม
ปลาปลาปลาคุดถึกแหลมอยู่ในหูพี่น้อง
นี่แหละ จกบ่ได้ก็ตื่นมันนั่นจกบ่ได้ก็ตื่นมันบายบายถือเจ็ดหางตื่นคักเลยว่ามันงุ้ยแม่ผู้หญิง
ครับ
มันก็แปลกๆไปเด้อครับกับบ่ค่อยได้ดูดอกบักโดนๆสองสามปีจังซี่ได้ทีนึง บ่มันบ่ค่อยอยู่แหลมเด้ปลาหมู่นี่
ครับ
มันแทงถึงสมางมันสิบ่เข้า
อืมเดี๋ยวจังให้พี่น้องไปเบิ่งในคลิปก่อนหน้านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมฟังได้ก็สด สดมันเป็นโตหรอคำสำ
อ๋อ ถูกพี่น้องเบิ่ง
นี่
อืม
ก็ชอบ
เอาไหมพ่อเอาไหมเอาไหมสดเอาไหมเอาไหม
เอาไหม ไม่เอาอีก
ปักกระโดนกับตำหุ่งพ่อบัดนี้
ไปมาโซ่ปง ไปเก็บดูหลาย
แต่มันไผเก็บแน่เนาะแต่ละมื้อทั้งงัวก็กินน้ำ
ครับ
งัวมักเด้ผัก
กินดิ
อืมงัวก็กินคนก็กินมันก็แย่งกันกินแล้วว่า
กระโดนนี่งัวงัว
ผักกระโดนหนึ่งผักหนาดหนึ่ง
นั่น
เคี้ยตดหมาหนึ่งกินโอ้
บู หอมละออหอมละออ
หอมละโอ้ บาตดหมากันนอนหุ่มข้างหุ่มเดียวอยู่
<laughs>
นี่
เอาดึกเข้าไปพ่อป้าโธ่ ใครอยู่พี่น้องมีแว่นตา
ใช่อยู่ครับ
ใครอยู่ใครอยู่คนเห็นชัดอยู่หรอก พี่วุฒิ กินข้าวแซ่บ
พ่อ
ครับผม
อืม พ่อกิน
หูใส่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 
กินใส่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ มันเป็นตาแซ่บคักพ่อ จัดเบิ่งเด้อ
อ๋อใส่ไหมพี่น้อง
จัดคำใหญ่ๆเบิ่งเด้อ
แต่ก่อนสิกินใส่เขาก็เอื้อนพี่เอื้อนน้องมากินข้าวนำแน่พ่อ
อืม
เออ
มาแล้วครับเด้อใส่เด้อครับ
<laughs> บ่แม่นไอ้เอื้อนพี่เอื้อนน้องบ่แม่นมาบอกว่าใส่
<laughs>
กำลังกำลังหิวเนาะ
โอ้กำลังสิใส่ปาก
นี่นี่ขอโทษขออภัยเป็นมาพี่น้องเด้อครับแก่เสียกินข้าวกินน้ำยกมือใส่หัวกันครับอาจารย์เขาเจ้าได้
ฮ้อนไหมพี่น้องพ่อปอม
มันโมฮ้อนแล้วเหยียกขี้ตมอยู่เนี่ยเต็มอุ้มลุ่มอยู่นี่เสียเนี่ยเสียปิวเสียน้ำกินนะ
มาจากต้มเนาะ
แม่นพี่น้องแม่น
มาเด้อครับเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อครับ นี่ต้มปลาครับต้มปลาควันเดี๋ยวเบิ่งแล้วมีแต่ปลาคอ
โอ้ยบัดว่าสิไปเอาปลาควันบ่ได้ปลาคอ
นี่ ครับ ครับก็เลยเอา
ครับผม
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับผู้อยู่ไกลอยู่ไกลหรือว่าทั่วโลก
ทั่วโลกทั่วโลกทั่วโลกเลยครับกินข้าวกินน้ำน้ำกัน
ทั่วโลก ผู้ทุกคนนะครับ
นี่ปลาคอตำหงเนาะพ่อเนาะ
ครับ อีหลาอยู่ไห้อยู่หน้าอยู่ว่าอยู่ ทาง ประเทศนอกประเทศหน้าก็ ลูกสาวมักหัวปลาครับครับ
เอาก่อนนะพ่อใส่ไหม
ใส่ตัวเนี้ย มาเด้อ
นั่นล่ะหมดนั่นล่ะพ่อ
พ่อใหญ่ไว้ผลเราก็ว่าเนี่ยทีนี้เราว่าดีดีเนี่ย
เออ เอาพ่อ
เนี่ยใส่ปลาครับผม
เบ้ ย โอ้ยพี่น้องมากินข้าวกินน้ำกันนะครับผม
ยอด
พ่อเฮาก็ฝากพี่ฝากน้องซะตัว
ครับผม นี่ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับผมที่กลับบัตรกลับสองเลยกัน
บ่ไหวแล้วล่ะ
บ่ไหวแล้วครับ มากินข้าวอยู่ตรงนี้ซาแล้วมันอิ่มครับแซ่บบ่ต้น
พ่อเอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็
ครับ
อยากนอนเลยพ่อเย็นครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องโอ้ยเพิ่นแม่ต้นไม้ไหม
อุ้ย ตัดนอนดอก
ครับ
ตรงนี้ผีตกปลาเราบ่ให้นอน
แม่นพ่อแม่น
ผมเมียขึ้นเป็นบ้าหมูตกน้ำตายเลยดิแนวเนี่ยบ่ให้นอนครับตรงนี้
พี่น้องผู้อยู่เบิงอยู่ทางบ้าน ก็ขอฝากช่อง
ครับผม
ฝากติดตามในเด้อพ่อปอมเด้อบอกพี่บอกน้องเฮาซะ
ครับ บอกพี่บอกน้องเฮาล่ะครับมื้อนี้มากินข้าวทงกับป้าเฮาก็ได้อยู่ได้กินซ้ำนี้ล่ะถึงผมสิเว้าหยังไปกับ ทีมงานของเฮาเลยว่าตัวหรือว่าสุดใจ
ขอโทษขออภัยวาจาใดที่บ่สุภาพ
ครับ
ครับผม
ก็
บ่งามก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องก็จะ
ให้เบิ่งเพื่อความบันเทิง
ครับ
เพื่อความบันเทิงครับผม
เพื่อผ่อนคลาย
ก็จะ
ขอบคุณครับ
ถือสมถือสาอย่างเด้อครับผมบอกไปก็ถ้ามันหลุดคำที่บ่ดีบ่หยังไปผมก็
ครับผม ขออภัยไว้ณที่นี้เนาะ
ยกมือใส่หัวใส่เก่าครับว่าอย่าจะถือจังซั่นซี้เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับ
มา ครับผม กล่าวสวัส สวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับผม